ไปครับอีกรอบนึงนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์ เอฟ ที บี Sky กันต่อนะฮะหรือซีรีส์ Skyblock แบบ Mod Pack นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำระบบไฟฟ้าแบบไร้สายกันนะฮะซึ่งก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว เราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ฮะ Flux Network รบกวนออกเสียงดีๆนะฮะ Flux Network ไม่ใช่แบบ อะไรอย่างงี้นะฮะไม่เอาฮะเราเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจ <laughs> โอเคฮะก็มันเป็นไอเทมที่ว่ามันมันก็สามารถแบบโอนถ่ายกระแสไฟฟ้าแบบไปที่ไหนก็ได้โอเคป่ะฮะเป็นแบบไร้สายแล้วมันดีมากๆเลย แต่ปัญหาคือมันทำยากมากนะฮะสำหรับเวอร์ชันอันนี้เนี่ยฮะเพราะอะไรคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำสิ่งที่เรียกว่าไอ้เจ้า Flux Dust อันนี้เนี่ยฮะรบกวนออกเสียงดีๆโอเคป่ะไอ้เจ้า Flux Dust อันนี้เนี่ยฮะมันจะต้องใช้เอ่อ Obsidian นะฮะแล้วก็ Bedrock ในการทำโอเคป่ะฮะแต่ปัญหาคือดูตรงนี้ฮะเราไม่มี bedrock เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอะไรฮะเราเป็นเกาะลอยฟ้าถูกต้องป่ะดังนั้นวิธีการทำไอ้เจ้า Flux Dust เนี่ยฮะมันก็จะวุ่นวายมากกว่าเดิมอ่ะดูความวุ่นวายมันนิดนึงดูนะมันจะต้องใช้ผง obsidian โอเคป่ะฮะซึ่งผง obsidian ทำยังไงอ่าผง obsidian มันก็ทำได้หลายวิธีนั่นแหละฮะวิธีแรกๆก็เอามาปั่น <laughs> แบบนี้ก็ได้แต่มันขี้เกียจเข้าใจป่ะฮะขี้เกียจมานั่งทำไอ้เจ้าวงล้อวิเศษอันเนี้ยฮะมันมีอีกหนึ่งวิธีฮะเราจะต้องใช้เนี่ยเครื่องบดขยี้โอเคป่ะฮะบดขยี้มันก็จะได้ผงออกมาแบบนี้สองอัน ก็โอเคเบอร์แป๊บหนึ่งนะขอดูแป๊บหนึ่งนะคืออยากรู้ว่าอันไหนมันคุ้มค่าที่สุดเข้าใจป่ะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องใช้ obsidian จำนวนมากแล้วดูสูตรครับแต่ละอันดูอย่างอันนี้เห็นป่ะฮะอ่ะไอ้นี่มันก็ flux dust ใช่ไหมก็ต้องใช้ obsidian อันนี้ flux block ก็ต้องเอาไอ้นี่ที่เป็น obsidian มาของ obsidian แล้วอันนี้ก็ flux core ก็ obsidian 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 ทุกสิ่งทุกอย่างคือ obsidian คือแบบ <laughs> obsidian ไม่เคยดูมีมูลค่ามากขนาดนี้มาก่อนเลยดังนั้นเราต้องหาวิธีการปั๊ม obsidian แบบจริงๆจังๆใช่มันอาจจะดูปัญญาอ่อนมากเลยนะมานั่งปั๊ม obsidian โอ้โหอ่ะ obsidian ถ้าไม่จริงจังอะไรมากนะถ้าเอาแบบปัญญาอ่อนเลยนะเนี่ยเราก็แบบเอาลาวาออกมาลักษณะคล้ายแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็แบบเออฟึบฟึบ ปึบแบบเนี้ยฮะเราจะทำแบบนี้ก็ได้โอเคป่ะแต่ปัญหาคือแบบมันต้องใช้เยอะอะแล้วเราจะมานั่งทุบ แบบนี้ทุกครั้งมันก็ดูกากแมวเกินไปนะฮะดังนั้นเดี๋ยวขอ